ถ้าคุณอาศัยอยู่บริเวณชานเมือง หรือว่าต่างจังหวัด คุณจะขายอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ครับจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นธุรกิจที่อาจจะอยู่ชานเมืองนิดนึง ที่จริงแล้วมีคนอยากได้คำตอบ นะครับว่าเอ๊ะฉันอยู่บ้านนอก ฉันอยู่นอกเมือง ฉันอยู่ชานเมืองเนี่ย ฉันจะต้องขายอะไรดีนะครับ ถึงจะโอเคนะครับ ผมเลยทำคลิปนี้ให้นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยนอกจากคลิปที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจแบบนี้แล้ว ผมยังมีคลิปเกี่ยวกับการขายของออนไลน์บน Lazada Shopee นะครับ การสั่งของจากจีน การหารายได้เสริมอาชีพเสริมนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ เพราะผมมีคลิปเนี่ย 1,000 กว่าคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยแล้วกันนะครับโอเค เข้าเรื่องเลยครับว่าคุณจะขายอะไรดีนะครับ ผมมอบหน้าที่นี้ให้กับเจ้าหน้าที่สุดสวยของผมครับ ไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนแน่นอนนะคะว่าเราอยู่ในยุคที่เรานะคะสามารถที่จะหารายได้ได้ในหลากหลายช่องทางนะคะโดยเฉพาะวันนี้ใครที่อยู่แถวนอกเมืองหรืออยู่ชานเมืองนะคะแล้วอยากมีรายได้เพิ่มนะคะหรือจะทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้นะคะวันนี้ก็ห้ามพลาดเลยค่ะเพราะว่าเรามีแนะแนวอาชีพแนะแนวช่องทางนะคะหลากหลายช่องทางมากเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับช่องทางแรกนะคะในการหารายได้นะคะเหมาะสำหรับใครที่มีพื้นที่ในการเพาะปลูกนะคะเพราะว่าเราอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะลองหันมาปลูกผักขายหรือจะเป็นกล้าพันธุ์ผักต้นเล็กๆขายก็ได้ค่ะโดยเฉพาะพวกผักอินทรีย์นะคะผักออร์แกนิกหรือว่าเป็นผักไฮโดรโปนิกนะคะที่เราสามารถที่จะควบคุมนะคะพื้นที่การจำกัดการเพาะปลูกได้แล้วก็ในยุคปัจจุบันที่หลายๆคนหันมารักสุขภาพนะคะผักต่างๆเหล่านี้ก็เป็นที่นิยมนะคะโดยที่เราสามารถที่จะขายที่บ้านได้เลยแล้วก็เหมือนติดป้ายหน้าบ้านนะคะว่าบ้านเราเนี่ยปลูกผักนั่นนู่นนี่นะคะสามารถมาซื้อได้นะคะหรือว่าเราจะเอาไปโพสต์ขายตามกลุ่มต่างๆนะคะในจังหวัดที่เราอยู่เช่น มันจะมีนะคะอย่างเช่นตำบลเราอยู่เนี่ยก็จะมีแบบขายสินค้าในตำบลนี้นะคะขายของนะคะในอำเภอนี้นะคะเราก็ลองค้นหากลุ่มนะคะในอำเภอจังหวัดที่เราอยู่นะคะแล้วก็ลองโพสต์ขายได้นะคะซึ่งถ้าเป็นผักที่แบบพร้อมรับประทานเนี่ยเขาก็จะขายเป็นกิโลนะคะหรือว่าแบ่งขายเป็นขีดนะคะเอาใส่ถุงลูกค้าก็สามารถสั่งจองก่อนได้แล้วเราก็ค่อยไปตัดผักนะคะหรือว่าถ้าเป็นกล้าพันธุ์ผักเนี่ยมันก็จะเป็นต้นเล็กๆแล้วก็จะขายเป็นต้นหรือขายเป็นแผงนะคะก็ลองดูนะคะว่าเราเหมาะกับอะไรนะคะแต่ที่รู้ๆนะคะก็มีหลายคนเนาะที่สร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจากการที่ เริ่มต้นลงมือนะคะปลูกผักจากสวนเล็กๆนะคะพื้นที่เล็กๆเนี่ยค่ะแล้วค่อยขยายนะคะเพราะว่าเมื่อความต้องการของลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะเราก็ต้องขยายให้เพิ่มขึ้นนะคะแบบนี้เราก็มีรายได้นะคะเข้ามาในทุกวันทุกเดือนเลยนะคะช่องทางที่2นะคะก็คือแนะนำให้ทุกคนเลี้ยงสัตว์นะคะโดยเฉพาะสัตว์ที่โตเร็วขายไวขายได้ง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกปูนานะคะหรือว่าจิ้งหรีดนะคะหอยขมนะคะหรือว่าเลี้ยงไก่นะคะหรือว่าเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะซึ่งต้องบอกนะกุ้งเต้นนี่คือแบบมาแรงมากนะคะแล้วก็ซึ่งมีแบบเทรนด์มีกระแสอะไรอย่างนี้ตลอดหรือแม้กระทั่งไม่มีเทรนด์นะคะแต่ว่าคนก็นิยมกินอยู่แล้วนะคะที่บอกให้เลี้ยงสัตว์แบบโตเร็วขายไวก็คือเราไม่ต้องใช้เวลาในการดูแลมากนักนะคะแล้วก็บางอย่างเนาะแบบเดือนนึงก็ขายได้แล้วแล้วพอเขาแบบโตเต็มที่ก็สามารถที่จะขายได้ทุกวันเลยนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็คือใช้เวลาไม่มากนะคะเหมาะสำหรับใครที่อาจจะต้องใช้เวลาไปทำอย่างอื่นด้วยแล้วก็อาจจะมีเวลานิดหน่อยนะคะแล้วก็แบ่งมาทำแบบนี้ก็ทำได้นะคะส่วนช่องทางที่3นะคะก็จะเป็นการเสริมสวยนะคะหรือว่าการนวดแผนโบราณแผนไทยแบบนอกสถานที่นะคะเพราะว่าบางคนเนาะที่แบบบ้านของเราเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นเปิดร้านนะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็กระจายอยู่ตามจังหวัดของเราตามพื้นที่ของเราแบบเขาไม่สะดวกมาอย่างเงี้ยนะคะเหมาะสำหรับในยุคนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะสามารถไปทำตามบ้านลูกค้าได้ลูกค้าก็สามารถแบบนัดเพื่อนแบบ 4-5 คนแล้วก็มารอทำกับเราก็ได้แบบนี้นะคะซึ่งการเสริมสวยมีอะไรบ้างก็จะมีพวกแต่งหน้านะคะหรือว่าตัดผมต่างๆสักคิ้วนะคะการนวดก็อย่างที่บอกนวดแผนโบราณนวดแผนไทยนะคะก็จะสะดวกกับลูกค้าอย่างมากนะคะแล้วก็ถ้าเราบริการดีทำดีมันก็จะเป็นการพูดแบบปากต่อปากแล้วก็ลูกค้าเขาสะดวกนะคะเขารู้สึกว่าเขาได้รับความสบายเพราะว่าเขาไม่ต้องเดินทางไปไหนเป็นเราที่ต้อง support นะคะเป็นเราที่ดูแล take care ในส่วนนี้นะคะมันก็จะมีการพูดไปเรื่อยๆนะคะว่าเอ้ยมีบริการแบบนี้นะคะเราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะที่สำคัญอย่าลืมนะคะทุกคนอันนี้มันเป็นการบริการนะคะอย่าลืมที่จะใส่ใจ take care ลูกค้าให้มากที่สุดนะคะเขาก็จะได้ประทับใจเรามากที่สุดค่ะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าไอ้ความประทับใจต่างๆที่เรามอบให้ลูกค้าเนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราเยอะมากนะคะเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือเนาะงานมีฝีมือด้วยนะคะบริการดีด้วยก็ รับไปเต็มๆเลยค่ะช่องทางต่อมานะคะก็จะเป็นการขายอาหารนะคะหรือว่าขายขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะอาจจะเป็นถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นอาจจะเป็นแกงถุงก็ได้นะคะเราสามารถขายในหมู่บ้านของเราได้นะคะถ้าใครมีฝีมือด้านการทำอาหารเนาะขายในหมู่บ้านนะคะหรือว่าขายในตลาดนัดตลาดเช้านะคะหรือว่าตลาดเย็นนะคะแล้วก็หรือใครจะส่งขายส่งก็ได้แบบไม่ต้องไปขายเองค่ะขายส่งให้ร้านที่เขาเอาไปขายที่ตลาดอยู่แล้วแบบนี้ก็ได้นะคะโดยการที่เราจะไปติดต่อยังไงนะคะถ้า เป็นขายในหมู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถขับรถหรือว่าเดินนะคะขายในหมู่บ้านของเราเองก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าขายในตลาดนัดก็เหมือนเราก็ไปติดต่อนะคะเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็ขอเช่าแผงเช่าพื้นที่ในการขายอะไรก็ว่าไปนะคะส่วนการส่งตลาดเนี่ยเราก็ลองไปถามร้านต่างๆที่เขาเอาของไปขายว่าสนใจรับอันนี้ไปขายเพิ่มไหมสนใจรับขนมหรือรับแกงถุงหรือกับข้าวอย่างเงี้ยไปขายเพิ่มไหมนะคะเรามีเรทแบบนั้นแบบนี้ให้เขานะถ้าซื้อจำนวนนี้ก็จะได้เรทนั้นเรทนี้นะคะถ้าเขาสนใจเนาะแล้วอันดับแรกเขาก็อาจจะขอชิมของเราก่อนว่าอร่อยไหมหรือบางคนไม่ชิมเพราะว่าเขาอยากได้สินค้าที่หลากหลายเขาก็จะมีการดีลหรือว่าการคุยกับเราเองค่ะก็ยังไงก็ลองไปสอบถามนะคะตามร้านค้าหรือว่าตามตลาดแบบนี้ดูก็ได้ค่ะช่องทางต่อมานะคะก็คือการขายของออนไลน์ค่ะโอ้โหก็คือการขายของออนไลน์เนาะในยุคปัจจุบันนี้ก็คือสามารถทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้ที่บ้านได้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกขายสินค้าได้มากมายทั้งแบบมีสต็อกและไม่สต็อกนะคะก็ลองเลือกสินค้าที่น่าสนใจมาขายดูนะคะหรือว่าถ้าใครแบบไม่เคยขายของออนไลน์เลยแล้วอยากขายไม่มีพื้นฐานนะคะก็สามารถที่จะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในหนังสือเงินมาง่ายๆของอาจารย์วรัทภพนะคะก็มีการบอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยใครอยากขายออนไลน์ในช่องทางไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG Twitter นะคะหรือในช่องทางอื่นๆนะคะขายดีแบบนี้นะคะคือบอกตั้งแต่เริ่มต้นสมัครเลยจนถึงวิธีโพสต์วิธีขายอะไรอย่างเงี้ยคือครบมากใครยังไม่มีหนังสือนะคะไปขอรับเลยนะคะเหมาะสำหรับการขายของออนไลน์และผู้ที่เริ่มต้นรวมถึงผู้ที่ขายอยู่แล้วอย่างยิ่งค่ะอย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้ก็ไปติดต่อขอรับฟรีได้ค่ะ และช่องทางสุดท้ายที่เราจะแนะนำนะคะก็คือเอาของในออนไลน์นั่นแหละค่ะมาขายนะคะที่ขายดีราคาถูกเนาะมาขายในพื้นที่ที่เราอยู่มาขายในหมู่บ้านเพราะว่าบางคนเขาไม่สะดวกที่จะซื้อของในออนไลน์ถูกต้องไหมคะบางคนไม่มีมือถือหรือว่าอินเทอร์เน็ตแบบเข้าไม่ถึงหรือว่าอะไรเขาหรือว่าตามกระแสไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเสนอขายนะคะหรือว่ามาขายให้กับเขาได้นี่ถ้าเขาอยู่ทางชานเมืองหรือว่าทางนอกๆเมืองนะคะถ้าเราเอามาขายแบบทั้งเป็นของถูกและดีนะคะบวกกับการนำเสนอของเราด้วยแน่นอนว่าเขาจะต้องสนใจอย่างแน่นอนนี่นะคะก็เป็นช่องทางการหารายได้นะคะโดยเฉพาะเรานะคะถ้าต้องการหารายได้แบบอยู่บ้านหรือว่าอยู่ในแบบอย่างที่บอกนะคะทางชานเมืองหรือทางนอกเมืองต่างจังหวัดต่างๆเราสามารถที่จะทำตามสิ่งเหล่านี้ที่เราแนะนำไปได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบออฟไลน์ออนไลน์นะคะหรือว่าจะเป็นงานบริการอย่างเสริมสวยหรือว่าการรับนวดต่างๆแบบนี้นะคะก็ลองเลือกดูในสิ่งที่เราถนัดนะคะเชื่อว่าถ้าเราจับจุดถูกเนี่ยรายได้เข้ามาหาเราแน่นอนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะก็ขอให้ทุกคนขายดีๆนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับพอได้คำตอบแล้วนะครับที่จริงประเภทใหญ่ๆเนี่ยก็ตามที่เขาบอกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการขายออนไลน์บางทีคุณก็อาจจะเอาสินค้าที่คุณคิดว่าคุณขายที่ที่คุณอยู่เนี่ยลองเอาไปขายนะครับออนไลน์ดูก็ได้นะแล้วผมก็เห็นหลายๆครั้งนะครับที่ ของที่ผลิต จากทางชานเมืองนะครับหรือว่าบางทีเป็นโอท็อปอะไรพวกนี้แล้วยังไม่มีคนขายบนออนไลน์ก็มีเยอะนะ ยังไงก็ตามครับคุณสามารถเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านได้นะครับถ้าเกิดคุณอยากขายของออนไลน์นะครับหนังสือเล่มนี้มีทั้งแบบว่าคุณจะเริ่มต้นขายของยังไงนะครับขั้นตอนมีอะไรบ้างนี้นะฮะแล้วคุณจะหาของมาขายยังไง นะครับและจะขายที่ไหนได้บ้างและทำยังไงให้ทุกๆที่ขายดีนะครับหนังสือเล่มนี้ปกติ350 บาทนะแต่แจกฟรีครับเพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้น นะครับหนังสือเล่มนี้แจกไปแล้ว 30,000 กว่าเล่มนะครับอย่าพลาดเลยนะครับก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจไม่แจกฟรีรีบกด add ไลน์หรือเอาคำว่าแอดวรัทภพเนี่ยไป add ไลน์ได้นะครับไปสอบถามได้ครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่อยู่ บริเวณคอมเมนต์ปักหมุดไว้นะครับกดลิงก์เข้าไปตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันครับโอเคนะครับรีบเลยละกันนะฮะสุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณชอบนะครับคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณคิดว่าเขาน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ